สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกหนึ่งวันนะคะ กับช่องนิยายรัก ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสบดีของสัปดาห์ ก็ยังคงอยู่ในช่วงของหน้าฝนนะคะ ถึงแม้พายุหลายๆลูกจะพัดผ่านไปแล้ว แต่ฝนก็ยังคงตกประปรายอยู่ อย่างที่บ้านของตุ๊กตาเองก็ตกทุกวันเลยค่ะ แต่ดีหน่อยที่ส่วนมากจะตกตอนกลางคืน หรือไม่ก็ตอนเช้ามืด กลางวันเลยพอจะเห็นแสงแดดกันบ้าง แต่บรรยากาศฝนตกพรำๆแบบนี้ บางทีก็ทำให้อารมณ์หดหู่มาเยือนเหมือนกันนะคะ บางท่านนี่ร้องไห้ไปกับสายฝนโดยที่ไม่รู้สาเหตุเลยก็มี บรรยากาศชวนเหงาแบบนี้ ใครที่อยู่คนเดียว หรือกำลังประสบพบเจอกับปัญหาของชีวิตอยู่นี่ ผ่านจะเป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะคะ ใครที่กำลังรู้สึกหดหู่ ท้อแท้ อย่าลืมสังเกตตัวเองกันด้วยนะคะ ว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า เช่น มีอาการซึมเศร้า โกรธง่าย หงุดหงิดง่าย รู้สึกเบื่อไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นอนไม่ค่อยหลับ หรือหลับหลับตื่นตื่น หรือบางทีก็รู้สึกอยากจะนอนอย่างเดียว เหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรง เบื่ออาหาร หรือไม่ก็กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไร้ค่า ไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีสมาธิ ลังเลใจ ทำอะไรก็ช้าลง รู้สึกกระวนกระวาย ไม่อยู่นิ่ง ที่ร้ายสุดเลยก็คือ มีความคิดอยากตาย อยากทำร้ายตัวเอง ถ้าใครมีอาการอย่างนี้มากกว่า ห้า ข้อ และเป็นติดต่อกันมาเกินกว่า สอง อาทิตย์แล้ว แนะนำให้รีบปรึกษาแพทย์เลยนะคะ เพราะโรคซึมเศร้ามาเยือนคุณแน่นอนค่ะ พยายามฝึกคิดบวกไว้นะคะ เช่น วันนี้ฝนตกก็ให้คิดเสียว่า ดีแล้วอากาศจะได้ไม่ร้อน แต่ถ้าแดดร้อนก็คิดซะว่า ดีแล้วเสื้อผ้าที่ซักไว้จะได้แห้ง การฝึกคิดบวกจะทำให้จิตใจมีความเข้มแข็ง และสามารถชนะอุปสรรคในชีวิตได้ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่า ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้เสมอ ตุ๊กตาและก็ช่องนิยายรัก คอยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอยู่นะคะ ห้ามท้อแท้สิ้นหวังเด็ดขาดค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาของพ่อเลี้ยงภูวิน แล้วก็แพรพราวแล้ว ตุ๊กตาคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพุธและพฤหัสหน้า สัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เผลอรักเกี่ยวใจ ตอนที่ สามสิบเอ็ด ศรีสมรทิ้งตัวลงอย่างหงุดหงิดใจ หลายวันมาแล้วที่เธอติดต่อเดชาไม่ได้ แถมคนที่บ่อนเองก็ไม่รู้ว่าชายหนุ่มหายตัวไปที่ไหน บ้าชะมัดเกิดจะมาติดต่ออะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ไม่รู้ ถ้าเป็นเวลาอื่นเธอก็คงคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะผีพนันอย่างเดชาก็คงจะตระเวนไปตามบ่อนทั่วประเทศแล้วคงจะปิดโทรศัพท์เพื่อหนีหนี้ใครสักคนแล้ววันสองวันก็คงจะโผล่กลับมาที่บ่อนประจำเหมือนเดิมแต่มันไม่น่าจะมาเกิดในเวลาที่ภูวินจ้องจะจับผิดหาหลักฐานกันอยู่แบบนี้เธออยากจะเตือนให้ชายหนุ่มได้รู้ตัวหรือไม่ก็จะให้เงินสักก้อนแล้วให้หลบหน้าไปอยู่ที่อื่นสักพักเพื่อที่เรื่องทั้งหมดจะได้ไม่สาวมาถึงตัวเธอแต่จนแล้วจนรอดเธอก็ยังไม่ได้เจอเดชาเสียงกริ่งประตูที่ดังขึ้นยิ่งทำให้ศรีสมรรู้สึกหงุดหงิดโดยเฉพาะในเวลาที่ไม่มีใครสักคนอยู่บ้านแบบนี้เพราะแม่บ้านเธอใช้แบบไปเช้าเย็นกลับส่วนไกรสอนไม่ต้องพูดถึงเพราะรายนั้นอยู่ไม่ติดบ้านอยู่แล้วกับทอรุ้งยิ่งแล้วใหญ่ไม่รู้เกิดจะมานึกอยากจะทำบุญอะไรเอาตอนนี้พอถามว่าไปไหนไปกับใครก็ไม่ตอบบอกแต่จะไม่อยู่สองสามวันโทรหาก็ไม่ติดรู้สึกพักนี้อะไรอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจไปเสียทุกอย่าง นี่ก็อีกจะมาอะไรกันดึกดึกดื่นดื่นป่านนี้ ปากที่ยังคงแดงสดแม้แต่ตอนที่อยู่ในชุดนอนบ่นพึมพำก่อนจะหวีดร้องออกมาเสียงหลงเมื่อคนที่อยู่นอกประตูผลักเธอให้กลับเข้ามาอยู่ในเขตบ้านก่อนจะรีบปิดประตูตามหลังทันทีด้วยท่าทางกระวนกระวาย ไอ้เดชาทำบ้าอะไรของแก ศรีสมรกร่นคำด่าใส่ทันทีที่เห็นว่าคนที่มาเยือนกันในยามวิกาลคือใคร อย่าเสียงดังไปผมกำลังถูกคนของพ่อเลี้ยงตามตัวอยู่ เดชากระซิบดุสายตายังคงมองไปที่นอกประตูรั้วบ้านอย่างหวาดระแวงศรีสมรได้ฟังก็กัดปากฉับทันทีแล้วตรงเข้าทุบตีคนตรงหน้าไม่ยั้งอีบ้าแล้วแกก็หนีมาหาฉันเนี่ยนะป่านนี้พวกนั้นมันคงรู้กันหมดแล้วว่าฉันเป็นคนจ้างวานแกทำไมแกถึงโง่อย่างนี้ โอ๊ยคุณนายผมเจ็บนะไม่ให้ผมหนีมาหาคุณนายแล้วจะให้ผมหนีไปหาใครผมทำงานให้คุณนายนะผมถึงได้ซวยแบบนี้ลืมไปหรือเปล่าหรือสารภาพกับพ่อเลี้ยงล่ะว่าเป็นฝีมือคุณนายเราจะได้ไปนอนเล่นในคุกด้วยกันเอาไหม ศรีสมรหยุดยืนหอบมองเดชาด้วยสายตาวาวโรจน์จริงอยู่ที่เธอเป็นคนสั่งให้เดชาไปจ้างวานพวกทหารรับจ้างอีกทีเพราะไม่อยากเป็นฝ่ายติดต่อเองโดยตรงแต่ตอนนั้นเธอไม่คิดว่าสิ่งที่เดชาเคยคุยโม้โอ้อวดเกี่ยวกับฝีไม้ลายมือของตัวเองไว้มันจะเป็นแค่ราคาคุยพอถูกจับได้จะวิ่งโลมาเปิดโปงเธอแบบนี้แต่ที่เดชาพูดก็ถูกตอนนี้เธอพลาดลงเรือลำเดียวกับเดชาไปแล้ว ฉันจะให้เงินแกก้อนหนึ่งแล้วกันหลบไปอยู่ที่อื่นสักพักรอให้เรื่องเงียบแล้วแกค่อยกลับมาแล้วอย่ามาหาฉันแบบนี้อีกถ้าจะติดต่อให้ติดต่อผ่านคนอื่นมาอีกทีจำไว้ด้วย เดชาหยุดคิดอยู่พักก่อนจะเห็นดีด้วยตามนั้นเพราะอย่างน้อยเขาก็ยังมีเงินให้ได้ต่อทุนก่อนไป ประตูรั้วปิดลงตามหลังด้วยความรวดเร็วเดชามองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวงก่อนจะค่อยๆพาตัวเองหลบหายไปในความมืดด้วยความรวดเร็วเชฟหนุ่มที่ยึดเอาต้นไม้ใหญ่ไว้คอยสังเกตการในภาพมุมสูงกระโดดลงเข้าหามอเตอร์ไซค์คู่ใจของตนเองแล้วขับออกไปด้วยความพอใจเพราะดูเหมือนแผนที่พ่อเลี้ยงภูวินวางไว้เหยื่อจะติดกับเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่เขาตามไปเกลี้ยกล่อมเดชาให้ยอมเป็นพยานให้ก็เท่านั้นแต่ที่อีกซอยหนึ่งพร้อมๆกับเสียงเครื่องยนต์ของเชฟหนุ่มที่ดังหายไปเสียงสตาร์ทเครื่องของมอเตอร์ไซค์อีกคันก็ดังขึ้นแล้วขับออกตามเดชาไปทันทีเช่นเดียวกัน ฝนที่ตกกระหน่ำลงมายังไม่มีปี่มีขลุ่ยทำให้คณะจิตอาสาที่จะต้องแยกเดินทางไปที่ศูนย์การศึกษาที่อยู่บนดอยไกลออกไปถึงขั้นต้องเลื่อนกำหนดการเดินทางโดยเส้นทางที่จะไปคงไม่ปลอดภัยนักถ้าให้เดินทางท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักเช่นนี้แล้วเมื่อฝนเพิ่งจะมาซาเม็ดเอาเมื่อตอนเย็นย่ำทั้งหมดจึงตัดสินใจจะออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นแทนศาลาครึ่งปูนครึ่งไม้ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดรวมพลของคนในหมู่บ้านถูกใช้เป็นฐานที่พักสำหรับคณะที่เดินทางมาทั้งหมดด้วยมีความสะดวกสบายทั้งน้ำทั้งไฟในระดับหนึ่งแถมสัญญาณโทรศัพท์ยังถือว่าดีกว่าในจุดอื่นพวกผู้หญิงในคณะโชคดีอยู่หน่อยที่หนุ่มๆเสียสละออกมากางเต็นท์นอนกันที่ลานด้านนอก ห้องเล็กๆที่เป็นห้องเก็บของขนาดสี่คูณสี่จึงถูกดัดแปลงให้เป็นที่นอนของสาวๆแทนซึ่งก็มีกันอยู่เพียงเจ็ดคนเท่านั้นจึงพอจะยัดกันเข้าไปอยู่ในนั้นได้โดยไม่ต้องออกมานอนท้าลมหนาวกันข้างนอกแพรพราวยึดเอามุมกำแพงฝั่งหนึ่งเป็นที่นอนติดกับลลิตาโดยอาศัยหลักการเลือกง่ายๆคือนอนตรงไหนก็ได้ให้อยู่ห่างจากเจนจิรามากที่สุดแต่เธอก็ยังไม่วายหนีทอรุ้งไม่พ้นอยู่ดีเมื่อหญิงสาวหอบเอาของมานอนข้างเธอด้วยเหตุผลที่ว่าไม่รู้จักใคร ซึ่งก็จริงตามนั้นจนเธอเองยังแอบสงสัยว่าหญิงสาวมาร่วมกับคณะได้อย่างไรแต่นั่นเธอค่อยเก็บเอาไปถามกับภูวินคงจะดีกว่าเมื่อไม่มีอะไรให้ทำมากกว่าการจับกลุ่มคุยกันทั้งหมดจึงตัดสินใจเข้านอนตั้งแต่ยังหัวค่ำเพื่อที่จะได้เก็บแรงไว้ลุยกันต่อในหนทางที่ยังไม่รู้ชะตากรรมในวันพรุ่งนี้แพรพราวมารู้สึกตัวอีกทีเพราะรับรู้ได้ถึงการเคลื่อนไหวของทอรุ้งที่นอนอยู่ข้างกัน เริ่มแรกเธอเห็นหญิงสาวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วก็ผุดลุกขึ้นนั่งทันทีก่อนจะเดินออกจากห้องไปเงียบๆแพรพราวนอนชั่งใจอยู่พักสังเกตเห็นลลิตายังคงนอนหลับสนิทเลยตัดสินใจลุกตามทอรุ้งไปอีกคนเพราะรูปที่เธอทันได้เห็นผ่านๆจากหน้าจอโทรศัพท์ของทอรุ้งเป็นรูปของใครคนหนึ่งที่คุ้นตาเธอเหลือเกิน พอพ้นออกมาจากที่พักทอรุ้งก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออกแล้วเดินไปตามทางที่ปลายสายบอกมาทันทีแพรพราวที่ลุกตามกันออกมาติดๆกำลังจะส่งเสียงเรียกแต่แล้วก็เปลี่ยนใจเลือกที่จะเดินตามหญิงสาวไปเงียบๆแทนที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมทางถัดออกมาไม่ไกลจากที่พักคมเดชกำลังยืนกอดอกพิงต้นไม้อยู่อย่างสบายอารมณ์นับว่าชายหนุ่มเลือกมุมนัดพบได้ดีทีเดียวเพราะมุมตรงนี้มีรถหลายคันจอดอยู่เป็นฉากกั้นบังสายตาได้เป็นอย่างดีถ้าเกิดจะมีใครสักคนลุกขึ้นมาทำธุระกลางดึกก็คงจะไม่ได้สังเกตเห็นแน่ๆ ทอรุ้งหยุดยืนหอบหายใจระงับอารมณ์โกรธแล้วมองคนตรงหน้าด้วยสายตาวาวโรจน์ก่อนที่ริมฝีปากบางเฉียบจะถามรอดไรฟันออกไป แกไปได้รูปพวกนั้นมาจากไหน คมเดชหัวเราะร่วนกับโทสะของคนตรงหน้าก่อนจะพูดยิ้มยิ้มกวนโมโหของอีกฝ่ายใจเย็นๆสิครับคุณแพรพราวเอ้ยไม่ใช่สิตอนนี้ผมต้องเรียกว่าคุณทอรุ้งถึงจะถูกฉันถามว่าแกไปได้รูปพวกนี้มาจากไหน ทอรุ้งกระชากเสียงถามกลับทันทีด้วยโทสะที่เดือดพุ่งกว่าเมื่อครู่เพราะคำเรียกชื่อที่อีกฝ่ายใช้เรียกกันมันบอกให้รู้ชัดว่าคมเดชรู้เรื่องอดีตของเธอ ก็ได้ครับผมบอกให้ก็ได้ผมบังเอิญได้มาจากเพื่อนของคุณรุ้งคนหนึ่งนะครับคงไม่ต้องบอกนะครับว่าใคร คำพูดแบบกำกวมแปลจากสิ่งที่ขโมยมาเป็นสิ่งที่ถูกหยิบยื่นให้อย่างชอบธรรมโดยไม่สนว่าใครจะเดือดร้อนทำให้ทอรุ้งขบริมฝีปากแน่นด้วยความโกรธทันทีที่มีชื่อหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวแพรพราว แกต้องการเท่าไหร่ แหม คุณรุ้งนี่ฉลาดดีจังเลยนะครับผมชักชอบซะแล้วสิไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความก็เข้าใจผมขอเงินไปใช้เล่นสักแสนสองแสนก็พอครับ ทอรุ้งยืนกำหมัดแน่นก่อนจะแค่นหัวเราะเมื่ออีกฝ่ายยอมเผยวัตถุประสงค์ที่แท้ก็พวกชอบแบล็กเมย์ที่หิวเงิน ฉันให้แค่แสนเดียวแล้วฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าแกจะไม่มาเรียกเงินทีหลังอีก แหม ของแบบนี้มันต้องเชื่อใจกันครับ ตอนนี้ฉันไม่มีให้หรอก เอาไว้กลับไปแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ เดี๋ยวสิครับคุณรุ้ง ผมยังพูดไม่จบเลย ทอรุ้งที่ตั้งท่าจะหันหลังกลับหยุดชะงักทันที มีอะไรอีก ผมจะบอกว่าหนึ่งแสนสำหรับเรื่องเดียวครับ แต่สำหรับเรื่องอื่น ผมคงต้องขอมากกว่านั้น แกพูดถึงเรื่องอะไร ก็ไม่มีอะไรมากครับ บังเอิญเมื่อตอนหัวค่ำผมได้ยินคุณรุ้งคุยโทรศัพท์เหมือนเหมือนกำลังให้คนตามหาคนที่ชื่อเดชาอยู่ รู้สึกว่าจะเป็นคนเดียวกับที่พ่อเลี้ยงภูวินกำลังตามหาตัวอยู่ใช่ไหมครับ แกแอบฟังฉันคุยโทรศัพท์เหรอ คุณพลาดเองนะครับ และอย่าลืมสิว่าผมเป็นนักข่าว ทอรุ้งรู้สึกโกรธจนตัวสั่น ใช่ เธอพลาดเองที่เผลอให้คนอย่างคมเดชมาล่วงรู้ความลับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางออก กลับไปแล้วค่อยคุยกัน ทอรุ้งพูดทิ้งท้ายไว้เท่านั้น แล้วก็รีบเดินจากมา โดยไม่ได้หันกลับไปสนใจกับคมเดชอีก พอเดินออกมาพ้นระยะ ทอรุ้งก็หยิบโทรศัพท์ต่อสายหาอีกคนทันที บางทีการที่เธอทำใจกล้าขโมยเบอร์โทรศัพท์มาจากมารดาตั้งแต่ครั้งที่ตัดสินใจจะเล่นเป็นคู่หูกับนัดดนัย มันก็ส่งผลดีในเวลาแบบนี้เช่นกัน เพราะเธอตั้งใจไว้แล้วว่า เธอจะไม่มีทางปล่อยให้คมเดชได้มีโอกาสกลับไปทำลายชีวิตเธอ เธอเกลียด เกลียดพวกที่ได้อะไรมาง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามทำอะไร พวกมันไม่มีทางจะเข้าใจว่าเธอต้องผ่านความยากลำบากมาขนาดไหน แล้วคิดจะมาทำลายกันง่ายๆอย่างนี้หรอ ไม่มีทาง ไม่ว่าใครที่ขวางทางเธอ เธอจะทำลายมันให้หมด ไม่ว่าจะเป็นเดชา คมเดช หรือแพรพราว ฮัลโหล ฉันมีงานให้แกทำอีกงาน ทอรุ้งดูเหมือนจะเดินกลับเข้าที่พักไปแล้ว แต่แพรพราวยังยืนขาแข็งอยู่ที่เดิม พร้อมๆกับในใจที่เต็มไปด้วยคำถาม ถึงแม้เธอจะเข้าใจเรื่องได้ไม่ถึงครึ่ง แต่ชื่อหนึ่งที่หลุดออกมาจากปากของคมเดชที่ใช้เรียกทอรุ้ง มันทำให้เธออยากจะเข้าใจเหลือเกินว่า ทอรุ้งก็คือแพรพราว เพื่อนที่มีชื่อคล้ายกับเธอในวัยเด็ก แต่จะเป็นไปได้อย่างไรกัน ในที่สุดการไล่ล่าก็จบลง เดชารู้ตัวทันทีที่เบื้องหน้าคือแนวกำแพงสูง ไม่มีทางให้หนีได้อีก รถมอเตอร์ไซค์วิบากที่ขับตรงเข้ามาปิดทางเข้าไว้ เท่ากับเป็นการตอกย้ำว่าวาระสุดท้ายของเขาใกล้เข้ามาถึงแล้ว แต่อะไรก็คงไม่น่าเจ็บใจเท่ากับการถูกหักหลัง ใครจะไปคาดคิดว่าการที่เขาเข้าไปขอความช่วยเหลือจากศรีสมรเมื่อตอนกลางดึกที่ผ่านมา จะเท่ากับเป็นการเดินเข้าไปหาความตายด้วยตัวเอง นางแก่นั่นมันหลอกว่าจะให้เงิน แล้วให้เขาหนีไปซ่อนตัว ที่ไหนได้มันกลับตลบหลังด้วยการส่งคนให้มาตามเก็บเขาคิดฆ่าเขาปิดปากเพื่อเอาตัวรอดคนเดียวชัดๆเดชามองรถวิบากที่จอดจังก้าขวางทางอยู่แล้วยิ่งมั่นใจเป็นศรีสมรแน่ไม่ใช่ใครอื่นเพราะรถแบบนี้มีแต่พวกที่เขาเองก็เคยถูกว่าจ้างให้ติดต่อกับพวกมันเท่านั้นที่ใช้ คิดแล้วก็ให้นึกโกรธศรีสมรเป็นทวีคูณอย่าให้เขาหนีรอดไปได้ก็แล้วกันเขาเอาคืนแน่ แต่ดูเหมือนความคิดนั้นจะมีโอกาสเป็นไปได้น้อยเต็มทีเมื่ออีกฝ่ายยกปืนเก็บเสียงขึ้นเล็งตรงมาที่เขาในที่สุดเดชาก็ต้องหลับตาลงอย่างยอมจำนนในชะตากรรม โอ๊ย เดชาลืมตาขึ้นมองทันทีเพราะเสียงร้องที่ดังขึ้นมันไม่ใช่เสียงของตัวเขา ชายชุดดำนอนกลิ้งตัวงออยู่ข้างๆรถวิบากคู่ใจและถ้าเขาจำไม่ผิดชายคนที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นคนของพ่อเลี้ยงภูวินเดชาไม่รอช้าอาศัยจังหวะที่ชายชุดดำพลิกตัวเข้าโจมตีคนของพ่อเลี้ยงภูวินวิ่งหลบหนีหายไปทันทีด้วยใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือแก้แค้นศรีสมร กว่าเชฟหนุ่มจะจัดการกับแขกรับเชิญที่เข้ามาขัดแผนการอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยได้เดชาก็หายตัวไปเสียแล้วเชฟหนุ่มถอนหายใจเฮือกใหญ่คงจะต้องเสียเวลาตามหาตัวกันอีกคิดแล้วอดีตทหารกองโจรกะเหรี่ยงก็อดประเคนหมัดใส่คนที่สลบเหมือดไปแล้วไม่ได้สาบานเลยว่าเขาจะทำให้ไอ้บ้านนี่ยอมง้างปากออกมาให้ได้ว่ารับจ้างใครมาค่าที่ทำให้เขาต้องเสียเวลา และแล้วการเดินทางที่แท้จริงก็มาถึงพอแสงแรกของตะวันโผล่พ้นขอบฟ้าออกมาทักทายสิบชีวิตที่ตกลงกันไว้ว่าจะเดินทางแยกออกไปก็พร้อมออกเดินทางโดยครั้งนี้ภูวินจัดรถอำนวยความสะดวกไว้สำหรับให้คนนั่งสองคันรถสำหรับขนของอันเป็นสัมภาระกับของที่นำขึ้นไปแจกอีกสองคันซึ่งจะแยกกลับทันทีที่ส่งของให้เสร็จจะคงเหลือแต่รถสองคันที่บรรทุกคนขึ้นไปเท่านั้นแล้วพอรถมีให้เลือกนั่งถึงสองคันแพรพราวก็ต้องแปลกใจขึ้นมาอีกเมื่อทอรุ้งที่เธอเห็นว่ามีปากเสียงกับคมเดชเมื่อคืนกลับเลือกที่จะนั่งรถไปคันเดียวกันส่วนเจนจิราที่เธอเข้าใจว่าตัวติดกับหมอกฤษก็กลับเลือกที่จะทิ้งคุณหมอหนุ่มไว้แล้วเลือกที่จะไปนั่งโดยสารรถอีกคันเช่นกันซึ่งเธอถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากทีเดียวคงคิดได้อย่างเดียวเท่านั้นว่าฝนที่ตกหนักลงมาเมื่อวานคงจะมีสารกลับตาลปัตรเป็นแน่เหตุการณ์มันถึงได้พลิกโผเช่นนี้ แพรพราวลอบชำเลืองไปที่ทอรุ้งเป็นระยะระยะ สิ่งที่บังเอิญได้รับรู้มาเมื่อคืนทำเอาหลังจากนั้นเธอแทบไม่ได้นอน ไอ้ครั้นจะให้ไปปลุกทอรุ้งขึ้นมาถามให้แน่ใจตั้งแต่เมื่อคืน ก็ดูท่าจะไม่เหมาะ เลยได้แต่ทนเก็บความสงสัยเอาไว้ จนกระทั่งถึงตอนนี้ แต่ยิ่งพิศยิ่งมอง เธอก็ยังไม่เห็นวี่แววเค้าโครงของเพื่อนในวัยเด็กของเธออยู่ดี ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาเพียงแค่เทอมเดียว ที่เธอมีโอกาสได้ทำความรู้จัก แต่เธอก็ยังจำเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อคล้ายกันกับเธอได้ดี ในตอนนั้น ตอนที่เธอยังมีอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้น การสูญเสียบิดาไปอย่างกระทันหัน ทำให้เธอต้องย้ายตามมารดากลับมาใช้ชีวิตนักเรียนม สาม ในเทอมสุดท้ายที่จังหวัดบ้านเกิดของมารดา อาศัยที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มารดานับถือ เมตตาให้ความช่วยเหลือ เธอจึงสามารถย้ายเข้ามาเรียนในเทอมสุดท้ายอย่างกระทันหันได้ เพื่อนใหม่ สถานที่ใหม่ เป็นอะไรที่เธอไม่คุ้นเคยเลยสักนิด แล้วเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งที่เธอรู้จักก็คือเด็กหญิงที่มีชื่อคล้ายกับเธอ คือแพรวพราว เป็นช่วงจังหวะเดียวกันที่ทอรุ้งหันมองสบตาแล้วหวนคิดกลับไปในวันวานเช่นเดียวกัน